ก็โอเคนะครับก็กลับสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็มาอยู่กับช่อง X2 Channel เหมือนเดิม ก็วันนี้ก็มันมีกิจกรรมใหม่ครับทุกคนคือ เอ้ย กิจกรรมหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันคือไอเทมสายปั่น ฮาน่าสันยกตี้ อ่านถูกหรือเปล่าครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา เติม จะซื้ออันนี้แหละ กล่องละ 19 เพชรนะครับ นี่มันคือผมยังไม่มีเลยนี่ผมยังไม่มีหนวดนี้เลย เพราะว่าผมก็เลย ว่า เลยอยากได้ครับ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ นี่หนวดอันเนี้ย ผมอยากได้มากอะ แต่ผมยังไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะมันมีโอกาสจะได้ อันนี้ ก็จะไปเติมกันเลยครับ ผมไม่เติมหรอกในเกมครับ คือมันไม่คุ้มครับ คือ
ก็ต้องใส่นี้แหละ 06 โอเคด้วยครับ ที่มันไม่จับได้ตรงไหน น่าจะได้นี่แหละ จะได้ไม่ต้อง นี่ก็19 บาทมาซื้อ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ นะ ไปด้วยกัน โอ้ย 99 บาทโอเค ก็ไม่ได้อ่ะนี่คือ50 0 0 ก็ไปที่เติม 249 AD เฮ้ย มี100 บาท ที่กล่องจดหมาย เอาเติมเกมได้นะ ก็เติม แล้วก็รอนะครับแล้วก็รอแล้วก็รอ ซึ่งผมจะเติมกับ FK ผมไม่มีบัญชี ถ้าใครเติมได้ถ้าใครรับเติม FK บอกด้วยนะครับ รับเติม FK ด้วยผมโอนเงินกับโอนเลยแล้วก็เติมไป ถ้าใครรับเติม FK ก็คอมเมนต์ด้วย ก็เป็นชื่อเฟซเลยได้ ใช่ไหมเนี่ย ได้สอง
นี่นะครับ เพชรก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ กดไปแล้ว อ๋อ ไม่รู้ เติมครบนะครับ คือเติม 299 เพชรแล้วจะได้มีดนะครับ คือเรามาซื้อกันเลย กดไม่ได้ คอยเปิดในแต่งตัวครับ มันลบได้ไหมนะ ลบไม่ได้ ซื้อ ลบไม่ได้ทุกคน ลบเลย ได้8กล่อง โอ้โห หมดตูด ผิดกดผิด ไปเปิดเลยนะครับ เปิดเลย นี่ได้ เงื่อมผ้าคลุมอ่ะ คือ ทุกคนว่า 22 กล่องนี้มันจะได้ไหม นี่นะครับ จะได้ไหมนะ เปิดไปเลย โอ้โห ได้นี่เกลือจัด ถ้าไม่ได้กูตามยามบ้านนะ GM โอเค ได้มา3วันก็ ถือว่า ดวงมันมาครับ เอ้า 10 กล่อง โอ้โอ้เวนตา เวนตา ดวงกำลังมาทุกคน ดวงผมกำลังมา อ๋อ ไม่ได้ โอ้โห เกลือ ทำไมเกลือทุกคน เปิดบทแล้วกันนะครับลุง หวังว่าจะได้ละ ได้แล้วทุกคน
Stay and I try not to get back in my ways.
ทุกคนได้ละ
This life that I'm chasing ain't all about fame.
แคปจอ เลยนะ ครับ
I gotta go keep my head in the game. I never did what they wanted me to.
จอเลย
I did it.
ได้ละโอ้โหสุดท้ายได้ สุดท้ายก็ได้มัน สุดท้ายมันก็ได้ครับทุกคนอยากได้มันนานแสนนานนะครับ ส่วนอย่างอื่นผมไม่สนละ สนแต่หนวดอย่างเดียวนี่ แล้วก็ใส่หัวนี้นะครับ นี่เหมือนบาวันนะทุกคน แต่ฝีมือกากอ่ะ แล้วก็ได้ หมวกหน้าหมา หน้าหมาครับแล้วก็ นี่แล้วก็อันไหนไม่รู้กี่มาหนวดอ่ะหนวดนี่เนี่ย นี่ ก็ใส่ หัวนี้นะครับ นี่ก็เท่ทุกคน โคตรสวยอ่ะ คือบาวันอ่ะ เมื่อกี้นะ เหมือนจะได้กระเป๋านะเมื่อกี้กระเป๋าไหนไหม วะ นี่กระเป๋านี้ ก็สวยนะก็สวยสวย ใช้ได้ ไหนอ่ะ ขอเติมสะสม สะสมสะสมเติมสะสม โอ้โหซีซั่นหน้าไม่รู้จะเล่นคันเปล่า เงินก็จะหมดละ เอา ทำไมมันได้อ่ะ เอาเมื่อวานไม่ได้อ่ะทุกคนทำไมวันนี้มันได้ มันบั๊กเปล่าวะ เมื่อวานมันไม่ได้ทุกคนเมื่อวานอ่ะมันไม่ได้ บั๊กเปล่า น่าจะไม่แล้วมั้งน่าจะหมดละ แล้วก็ได้อันนี้3วันแล้วก็ นี่ นี่เข้า นี่ที่สุดแล้ว เอากล่องนะครับแล้วก็ กล่องนี้ผมก็ขอจะไม่เปิดแล้วกัน ในสิ่งที่ผมอยากได้หนึ่งคือหน้ากากนี้ครับ ยอดฮิตอ่ะ ยอดฮิตทุกคน มันแรงมากอ่ะหน้ากากเมื่อกี้ ก็ขอไม่เปิดแล้วกันกล่องนี้นะครับทุกคน อ๋อเท่จัด บาวันบาวัน บาวันทุกคนบาวันปลอม แต่งตัวเหมือนบาวันแต่ฝีมือโคตรกากอ่ะ แล้วก็ได้มีดเมื่อกี้ครับ นี่คือมีดนี้ เอาถือนะล็อบบี้ไม่ได้ผมเอานี้แล้วกัน ก็ MP5 นี่ก็ยังไม่ได้ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ ชุด จิ้งจอกก็ยังไม่ได้ทุกคน เพราะมันต้องใช้1,000เพชรนะถ้าจะส่ง ถ้าจะได้ต้องใช้1,000เพชร ประมาณ 1,000 เพชรอะ คือคนที่ใจทุกคนมันได้ เมื่อก่อนผมสุ่มไปหมดไป600เพชรแต่มันไม่ได้แต่นี่หมด300เพชรเอง มันได้ละ อะไรอ่ะ อ๋อมันมีดนี้ไม่ใช่มีดนี้ มันคือนี้ทุกคนไม่ใช่นี้ อันนี้ว่าน่าจะ ของ เลื่อนขั้นมั้ง น่าจะเลื่อนขั้นครับ แต่มันเป็นนี้ครับนี่สวยสุด นี่ก็สวย แต่มันถือนะเราพี่ไม่ได้ทุกคนก็เสียดาย โอ้เชิมสมัยเนี้ยทำคลิปอยู่ นี่เอ็ง8 X N X N 8ก็สองของมันมีสกิน ผมก็ไม่ค่อย เติมนะครับ ถ้าผมอยากได้มากผมก็เติม เจออะไรนี่ ฟาร์มมันแล้วก็นี่ ผมทดลองใส่ อ๋อแล้วก็ได้หน้ากากนี้หน้ากากอะไร หน้ากากอะไรอะทุกคน ก็ใส่หนวดเมื่อกี้เอา หนวดอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ นี่ก็เข้าทุกคน นี่ก็ไม่เข้าดี นี่ไม่เข้าไม่เข้าไม่ค่อย ไม่สวยไม่สวยไม่สวย นี่สวยสุดละ สำหรับผม ก็ผมก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะครับ ก็วันนี้ คลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ วันนี้โคตรดีใจทุกคน ดีใจมาก ดีใจมากๆทุกคน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย